สวัสดีเพื่อนๆชาวชลบุรีทุกท่านนะครับ ผมนนท์จาก Armor Theory นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะฮะวันนี้มี สมาชิกของเรากลุ่ม Armor นะครับ2แห่งนะครับ ต้องบอกว่าเป็น Full Protection ตัวจัด นะครับทั้ง2ที่เลยนะครับที่จะมาให้บริการเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ติดฟิล์มกันรอยรถยนต์นะฮะแล้วก็พ่นกันสนิมนะฮะตอนนี้พัฒนาไปถึงการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆชาวชลบุรีที่อาจจะติดตามกลุ่ม Armor กันมานะครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าพวกเราชาว Armor เนี่ยมีการวิจัยและก็พัฒนามาตลอดนะครับในเรื่องการ protection ต่างๆนะครับไม่ว่างานเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเคยไปทำที่อื่นแล้วได้งานแบบนี้มานะครับ ถ้าเพื่อนๆมารับบริการกับเพื่อนสมาชิกเราชาว Armor นะครับก็จะได้รับผลงานออกมาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับโปรแกรมเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกที่เราขายดีนะฮะจาก 4 โปรแกรมเนี่ยก็จะมี 2 โปรแกรมที่ขายดีมากนะครับนอกจากความเงางามอย่างขีดสุดแล้วเนี่ย ยังมีการปกป้องอย่าง graphene high gloss ด้วยเทคโนโลยี Oleophobic Effect ที่สามารถต่อต้านมลภาวะได้ดีเยี่ยมแบบนี้ครับ รวมถึงโปรแกรม top สุดที่ขายดีที่สุดของเราก็คือ Premium Super Resin นะครับซึ่งมีระบบสามารถฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเอง หรือที่เราจะเรียกว่า Self Healing Effect แบบนี้ครับ จนถึงตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะครับที่จะมีคอนเทนต์กันที่บอกว่ามันหมดยุคแล้วนะครับที่จะเคลือบเซรามิกแต่เพียงอย่างเดียวนะครับเราก็จะมีฟิล์มกันรอยรถยนต์นะครับมาให้เพื่อนๆให้มารับบริการกันมากถึง 4 ซีรีส์นะครับเป็นแบบ TPS 1 ซีรีส์และก็ TPU ถึง 3 ซีรีส์นะครับที่จะมี character แตกต่างกันเหมาะทุกการใช้งานนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยช่วงล่างเราก็ให้ความสำคัญนะครับ พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงที่เราได้ทำความร่วมมือกับทางซิก้าประเทศไทยซิก้าคือใครก็คือแบรนด์ระดับโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับในการพัฒนา product และก็เทคนิคฝีมือในการพ่นกันสนิมเก็บเสียงนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงตอนนี้พร้อมที่ให้เพื่อนๆชาวชลบุรีเนี่ยได้รับบริการกันแล้วนะครับวันนี้สมาชิกเรามารวมตัวกันแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูครับว่าเขามีกิจกรรมอะไรกันวันนี้นะครับแล้วมาทำความรู้จักกันหน่อยนะครับตามมาเลยครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นี่เรานัดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
อ้าว ไปยังไงมาไงครับเนี่ย
แล้วทำไมมานั่งกันอย่างเงี้ย
วันนี้มีเราจะมาทำการตัดฟิล์มครับ
ตัดฟิล์มอ๋อเซ็ตคอม
เซ็ตเครื่องตัดฟิล์มครับ
เซ็ตเครื่องตัดฟิล์มมาเดี๋ยวคุยกันหน่อยไหนคุยกันหน่อยไหนๆก็มาแล้วเอาละครับมาพบกับ Full Protection Center ของกลุ่ม Armor นะครับที่ชลบุรีมีพี่เวง
ครับผม
พี่เวง V2 ชลบุรี
ใช่ครับผมครับ
แล้วก็พี่แสวง
ครับอยู่เขตพันทองชลบุรี
เขตพนองนะครับพีแคร์พานทองชลบุรีแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
ครับผมครับ
ผมมาเซ็ตเครื่องตัดฟิล์มให้ทั้งสองที่เลยครับพีแคร์
อ๋อตอนนี้กำลังเซ็ตเครื่องตัดฟิล์มอยู่
ครับแบกเครื่องตัดฟิล์มมาส่งแล้วก็มาเซ็
ใช่ครับ
ครับ
ตเครื่องให้พร้อมใช้งานเลย
ตอนผมไปหาคุณผมก็
ก็อย่างนี้แหละก็นั่งอย่างนี้แหละสบายสบาย
ให้มานั่งอย่างเงี้ย โอ้สบายเหลือเกิน
สบายสบายสไตล์พีแคร์
ใช่
สไตล์พีแคร์
ครับเรียกว่าแบบ VIP VIP เลยต้องแบบนี้ครับแบบนี้
ก็ ตอนนี้ในกลุ่มของเราตอนนี้โซนชลบุรีก็ตอนนี้ถือว่าเป็น full protection เต็มตัวแล้ว
เต็มตัวแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นี่ก็ลงเครื่องตัดใหญ่กันเลยทั้งสองที่นะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเพื่อนๆชาวชลบุรีที่สนใจจะติดฟิล์มไม่ต้องรอละ
ครับ
แล้วก็ผมคิดว่าแบบฟิล์มเราเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆมาน่ะของเราเนี่ยเร็วสุดละ
ครับ
ก็พร้อมไม่ต้องรอเลยมาถึง
ครับผม
walk in เข้ามาตัดติดได้เลย
อยากติดจุดไหนชี้เลยแล้วก็ตัดตอนนั้นติดตอนนั้นเลย
อ่า อ่
ใช่ครับ
ครับผม
า
สามารถที่จะเลือกติดได้เลยว่าลูกค้าต้องการติดจุดไหนบ้าง
อ่า ครับ
อืม ฟิล์มกันรอยของเราก็มีทั้งหมด
สามซีรีส์
3 ซีรีส์
สามซีรีส์เกรด TPU
เฉพาะ TPU ที่เราใช้กันนะครับ
ใช่ครับผม
ก็จะมี character ที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Standard Series อย่าง Bright
ครับ
มีบางเรียบหรู
ลักซู ลักซูรี่
Luxury
Luxury แล้วก็อึดถึกทนก็ต้อง
ไดมอนด์
ไดมอนด์
Diamond นะครับหนาฉ่ำนะฮะ
ครับ ครับ
character ไม่เหมือนกันก็มาเลือกที่หน้าร้านได้
ให้เหมาะสมการใช้งาน
ทีนี้เราไม่มีแค่นี้คุณเอิร์ธอ่ะเดี๋ยวผมจะถามคุณช่วยถามด้วยแล้วกัน
ครับ ได้ได้
ได้ครับ
เอาประวัติความเป็นมาของแต่ละที่ก่อนดีกว่านะเอาสั้นๆเพราะว่าส่วนใหญ่คนชลบุรีรู้จักทั้งสองท่านเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับผมครับ
นะฮะ พี่เว้งก็อยู่ที่
ตัว
ชลบุรีตรงช่วง
ตัวเมือง
ตัวเมืองชลบุรีครับผมครับ
ข้างโรงเรียนชนชาย
ใช่ครับ
เราศิษย์เก่าทั้งคู่เลย
ใช่ครับศิษย์เก่าอาจารย์ทั้งคู่
ใช่ครับรุ่นที่พี่ออกมาแล้วเขาก็เจริญขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกว่า
ก็อยู่ข้างๆโรงเรียนชนชาย
ใช่ครับ
หาติดถนนใหญ่หาไม่ยาก
สุขุมวิทเนาะสุขุมวิท
ใช่ครับ ติด ติดสุขุมวิทครับคือพิกัดอะครับก็คือถ้าผ่านโรงพยาบาลสมิติเวชชลบุรีมาปุ๊บไม่เกิน100 เมตรร้านอยู่ซ้ายมือครับผมครับ
ใช้มือเลย
อ่
ใช่ครับ
ตอนนี้เขาจะเปิดร้านเนื้อตุ๋นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม
า
ใช่ครับหน้าร้านมีก๋วยเตี๋ยวธัญรส
เขาจะลด
อ๋อ
ใช่
ผมเคยกินอยู่ในใช่
ครับก็คือมาเคลือบแก้วทานธัญรสไปเลยในตัวได้เลยครับ
อ่าโอเค
ครบจบที่เดียวอีกแล้ว
ครบจบ
ใช่ครับจบที่เดียว
อิ่มด้วย
อิ่มด้วย
ครับ
อิ่มด้วย
อิ่มด้วยครับผมครับ
ที่แล้วก็ส่วนของพี่แสวงนี่จะมาเจอได้ยังไงฮะ
ของผมเนี่ยก็อยู่ในเขตเส้นมะโป่งพันทอง
อืม
ก็พิกัดเนี่ยก็คือห่างจากแยกมะโป่งเนี่ยนะครับก็ประมาณ2 กิโลเมตรนะครับ
2 กิโลเมตร
ก็ หลักๆก็คืออยู่แถวตลาดนินจา
ตลาดนินจา
ครับประมาณนี้ครับ
ชลบุรีก็รู้จักกันนะตลาด
ครับ
ใช่
นินจา
ครับ
ครับ
แล้วก็เขตพันทองขึ้นไปพนัสทางนู้นก็
ครับ ครับใช่ครับ
ได้หมดเลยใกล้ที่ไหนไปที่นั่น
ได้
ใช่ครับ
ก็จะแบ่งเป็นสองโซน
สองโซน
โซนในเมืองแล้วก็โซนพานทอง
เป็น full protection
ทั้งสองที่ครับ
ทั้งสองที่
ทั้งสองที่เลยอ่ะไล่จากเคลือบแก้วก่อน
ครับผมครับ
เคลือบแก้วตอนนี้มีกี่แพ็กเกจแล้วครับ
ตอนนี้เรามีสี่แบบครับผมครับ
สี่แบบ
ครับอันดับแรกคือเคลือบแก้วเซรามิกนะฮะ
อืม
แบบ2คือเคลือบแก้วเซรามิกพัท
อืม
แบบ3คือเคลือบแก้วกาฟีน
กราฟินไฮคอร์ส
high gloss 10H นะฮะ
อืม อ่า
แบบ4คือ premium super resin 10H
แล้วตัวไหนที่เขาขายดีๆกัน
รุ่นนี้รู้สึกว่าพรีเมียมขายไม่ทันนะครับ
ขายไม่
ใช่ครับ
ขายไม่ทันขายไม่ทัน
ไม่ก็พรีเมียมเราจัดโปรอยู่นี่
จัดโปร
อืม
โปรอยู่
อยู่ใช่ครับ
อ่า
ก็คือตัวนี้คือ premium super resin นะครับตอนนี้เราจัดโปรอยู่เป็นแพ็กเกจคู่ protection อยู่นะครับ
อ่า
สนใจสามารถสอบถามได้นะครับ
จัดเป็นคู่กับ Protection หมายความว่าคือทุกคนรู้แล้วแหละผมว่าตอนนี้หลายๆคนรู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้เคลือบแก้วมันไม่ได้กัน
ครับ การสะเก็ดหินการสะเก็ด
ใช่
ใช่
หินได้
ใช่
คือลูกค้าเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะปกป้องในส่วนอาจจะ
สะเก็ดหินอ่า
พ่วง ด้านล่างคือพ่นเคลือบช่วงล่างหรือว่าปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยเพราะว่าเรามีครบก็คือตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นเนี่ยถ้าลูกค้ามาทำแพ็กเกจที่มันจบ
อ่า ครับ อ่า อืม
ทุกอย่างเนี่ยเราก็จะมีส่วนลดให้อะไรประมาณเนี้ย
อ่า เนี่ ยอันนี้ก็จะต้องขยายความว่า Full Protection Center
ใช่ครับ
ใช่
Full Protection Center ของเราก็คือว่ามันต้องตอบโจทย์สวยงาม แล้วก็ปกป้องได้ครบนะครับที่เราบอกว่าที่นี่มาครบจบก็อย่างน้อยๆเลยเมื่อกี้ที่พี่แสวงพูดถึงช่วงล่างเนี่ยก็คือการพ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงที่เราทำความร่วมมือกับทางซิก้า
ครับ
ใช่
ประเทศไทยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ครับ
ครับ
เอกสิทธิ์หนึ่งเดียวที่ทางซิก้า
เอกสิทธิ์หนึ่งเดียว
ของ
ประเทศไทยมอบให้กับวงอาร์เมอร์ของเรา
คือตั้งแต่ตรงนี้ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยคุณได้เข้าได้แค่2ที่นี้เท่านั้น
ใช่ครับมีบริการสองที่แค่นั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆจะซื้อรถใหม่นะครับ
เองครับ
เครื่องเซรามิกเกรดเงาเงาคมๆที่เราพูดถึงการปรับผิวส้มกราฟีน high gloss นะฮะหรือ super resin เนี่ย
ครับ
รวมถึงเนี่ยตัดฟิล์มอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตัดฟิล์มแบบนี้แบบกันแนวสะเก็ดหินไปแล้วเนี่ย
ครับ
ช่วงล่างด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไหน
ใช่
มาเลย
ครบ
เอ๊ะได้ยินแว่วๆอ่ะกำลังจะมีฟิล์มกรองแสง
มา
ฟิล์มกรองแสงตอนนี้เรากำลังดีลกับแบรนด์ค่ายหนึ่งที่เขาเอามาให้เราทำ
ครับ
test อยู่เดี๋ยวชลบุรีมีแน่
ครับ มีแน่นอน
บันเทิงแน่นอน
ครับ
แล้วก็จะมีฟิล์มกันสะเก็ดหินกระจกก็จะมีนะครับอัน
ครับ
ครับผม
นี้ก็คอยติดตามใกล้ๆนี้จะมาแล้วนะฮะ
ครับผมครับ
ก็แน่นอนมาครบๆจบๆไม่ต้องวิ่งหลายที่นะฮะแล้วก็เวลา
ใช่
service มันง่ายคุณเอิร์ธ
ครับ
ครับ
เวลา
มาที่เดียวก็คือไม่ต้องไปพ่นกันสนิม service ตรงนี้เคลือบเซรามิก
อ่า
service ตรงนี้อันนี้เสียเวลา
อ่า ใช่
ตั้งแต่ตอนไปทำแล้วเสร็จที่หนึ่งไปทำอีกที่หนึ่ง
น้ำมันลิตรละ40 บาท
โอ้ก็คือมาหาเราเนี่ยตาม concept มาหาเราครบจบที่เดียว
ใช่ครับ
ไม่แต่ละอย่างเนี่ยไปเทียบเนื้อในดูได้นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องเคลือบเซรามิกเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องทำยังไงให้เงา
ครับ
เราก็ พิสูจน์กันมาละ
ก็คือการเตรียมผิวแบบ
mirror finish
ไม่ใช่คือปรับผิวส้ม
ปรับผิวส้ม
ครับ
อ่า
ดูแลหลังการขายยังไงให้ดี
ครับ
ครับ
อันนี้เราก็ตอบกันมาหมดละ
ใช่ครับ
ตอบกันมาหลายปีแล้วด้วยอ่ะ
ใช่ครับ
เราจะเป็นเจ้าแรกๆด้วยซ้ำในชลบุรีที่ทำกันอยู่
ผมย้ำตลอดนะหลังการขาย
เป็นเรื่องที่สำคัญ
ย้ำตลอดเลยใช่ครับความคุ้มค่าแหละหลังการขาย
หรือจะไปคุยเรื่องฟิล์ม protection เนี่ยเราก็บอกว่าอ่ะมีอะไรเนื้อฟิล์มที่นี่จะเน้น TPU อย่างเดียวเลย
ครับ
ใช่ครับ
ครับ TPU
TPU ข้อดีของมันนะเพื่อนๆอาจจะไม่รู้จัก thermoplastic polyurethane นะครับไม่ใช่ไฮบริดนะฮะก็คือตัวโพลียูเทน
อืม
100% คุณใช้ไปเถอะยังไงก็ไม่ขุ่น
ครับ
ไม่ขุ่นนะครับที่สำคัญเนี่ยมันเฉพาะเนื้อฟิล์มอย่างเดียวไม่ได้ ฝีมือการติดตั้ง
การเตรียมผิว
ทุกอย่าง
เตรียมผิว
คอนเซปต์เลยนะคอนเซปต์ชิดพับ
ชิดได้ชิดพับได้
อ่
ได้พับ
พับ
า
นะครับ
คือจะไม่รู้เลยว่ารถคันนี้ติดฟิล์มเพราะว่าเรามี
ครับ
คอนเซปต์พับเข้ามุมแล้วทีเนี้ย พอพับเข้าไปปุ๊บเนี่ยเวลาที่ ลูกค้าไปล้างอาชีพเนี่ยความเสี่ยงก็จะต่ำลง เด้ง
แต่เด้ง
ใช่ไหม คือโดนแรงดันน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับเวลาเช็ดเวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ขอบก็จะไม่เพเยอ
ครับ
ครับ
ก็เพราะนี่เพราะว่าแบบพวกเราทำเอง
ออกแบบมาเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
ออกแบบกันเองเราใช้ผสมผสานระหว่าง
หน่อย ครับ
freehand นะ
ครับ
freehand กับซอฟต์แวร์เข้ามาเพื่อให้มันเผื่อพับเผื่อชิดเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดตั้งไปเนี่ยไอ้พวกโอกาสที่เศษขี้ดงขี้ดินไปติดตามขอบเดี๋ยวจะน้อยลงเยอะเลย
ครับ
นะครับใต้ท้องพูดไปยังใต้ท้องพูดไปแล้ว
แต่ปิ้งเราพูดเลยนะฮะ
ใต้แล้วก็มี ใต้ท้องตอนนี้กำลังของเราก็คือเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหมครับ
อืม
พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงเอกสิทธิ์เฉพาะเรานะ
เรื่องตัวเก็บเสียง
ใช่
ครับ
กลุ่ม Armor
กลุ่ม Armor เท่านั้น
เอาเมื่อเท่านั้น
ใช่ครับ
แล้วก็ product ตัวเนี้ยนะก็มันอยู่ในใต้ท้องรถยุโรปอยู่แล้ว
แล้วมัน ใช่ครับสไตล์ยุโรปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่อยู่ในโรงงานประกอบเลย เราก็มาปูให้มันเต็ม
เป็นผลประโยชน์แล้วก็ตรงนี้ให้กับทางลูกค้าของซิก้าที่อยากใช้บริการด้านนี้นะฮะเพราะว่าเรามันได้เฉพาะรถส่งออกอย่างเดียวแต่เราได้ลิขสิทธิ์ตรงนี้มาให้กับคนที่อยากใช้ในประเทศไทยนะฮะมาลองใช้บริการได้แล้วก็จะเห็นความแตกต่างของ คนกันหนีสุดเก็บเสียงมันแตกต่างกันอย่างไร
อ่าครับ
โอเค
ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาได้เพราะว่าเรามี รีวิวใช่ไหมครับเพราะว่าในกลุ่มเรามีออกรีวิวตลอด
ครับ มีการรีวิวมีการทดลองก่อนที่จะเอามา
ทดลอง ว่ารถ
ให้บริการ
กี่เดซิเบลอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคือรายละเอียดมันก็จะมีอีกคลิปหนึ่ง
ครับ
มีที่อาจารย์โน้ตทำอยู่เดี๋ยว
ใช่
เอา insert เข้าไปเลยแล้ว
ใช่ใช่
ครับ
ระหว่างเราคุยเนี่ยเดี๋ยวเอา insert เข้าไปด้วยที่อาจารย์โน้ตทำ
ครับครับ
test before after
ครับ
นะ
ครับ
จะได้เห็นภาพกัน
ก็ มี damp เก็บเสียงเสร็จแล้วก็มี Silencio ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใส่ ใส่ตรงประตู
ทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง
ครับ
คือครบเซต
อันนี้ที่ผมรู้สึกนะมันคือเวลาเราไอ้
ใช่
damp เนี่ยเวลาเราขับตั้งแต่ระยะ40กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเริ่มเห็นละเพราะว่าเสียงยางมันจะลดลง
ครับ
ครับ
แต่พอขับเร็วๆสัก100 110 120อ่ะมันเสียงมันเริ่มเข้าข้างประตู
เสียงลม
มันเริ่มเข้าข้างประตูทีนี้บางทีเนี่ยบางคนก็หูแยกไม่ได้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้หรอกเสียงมันมาจากไหนแต่ถ้าใส่
เข้าด้านข้างประตู
Silencil เข้าไปด้วยมันจบเลยไม่ว่าขับช้าขับเร็ว
ใช่ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็คือเสียงจะไม่เข้าทั้งจากด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง
ใช่ใช่
ครับ
วัดกันได้เท่าไหร่อ่ะ7 ถึง 10 เดซิเบล 7 ถึง
ครับ
10 เดซิเบล
ใช่ครับเสียงที่ลดลงไป
ได้ เอาละครับก็รู้จักกันแล้วนะครับศูนย์ Full Protection Center นะครับตัวแทน Armor ที่จังหวัดชลบุรีนะฮะทั้งสองแห่งนะครับทั้งคุณเว้งแล้วก็คุณแสวงนะครับเดี๋ยววันนี้ก็พอแค่นี้แหละเดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน
ครับ
ครับผม
ใครที่สนใจนะครับยกมาตรฐานดีๆแบบนี้มาที่ชลบุรีแล้วนะครับ ใครสนใจเข้ามารับบริการหรือจะสอบถามข้อมูลเนี่ยติดต่อเข้ามาได้เลย
ครับผมครับ
อยู่ไม่ไกลก็วิ่งเข้ามาดูงานก่อน
สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ
ครับผม
เรายินดีทั้งสองสาขา
เดี๋ยววันนี้ใครเข้าไปเซ็ตเครื่องตัดให้เรียบร้อยพรุ่งนี้ใช้งานได้ใครจะติดฟิล์มเจอได้เลย
ใช่ครับทั้งสองสาขาเลย
ครับ
พร้อมครบวงจร
รอบหน้า
ครบจบที่เดียว
รอบหน้าขอเก้าอี้ด้วยนะครับ
ได้ครับ
หัวเข่าไม่ค่อยดี งั้นลากันเลยครับขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ